สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับในช่วงวันนี้เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยววันนี้มาเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ฝนว่าพื้นที่ไหนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้างนะครับ ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้จะเห็นนะว่าพายุที่อ่าวเบงกอลตอนนี้เริ่มขึ้นฝั่งที่ประเทศบังคลาเทศแล้วนะครับ ก็ส่งผลทำให้ ในส่วนของทางด้านภาคเหนือฝั่งตะวันตกมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับในวันนี้ ดูในส่วนของลักษณะนะครับแล้วก็จับตาดูนะครับจับตาดูในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ตรงนี้นะครับ มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังขึ้นเป็น พายุหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับซึ่งถ้าเป็นพายุก็น่าจะเป็นพายุลูกแรกนะครับในทะเลจีนใต้นะครับถ้าเคลื่อนข้ามฝั่งมาตรงนี้ก็มีลุ้นในส่วนของประเทศไทยนะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของพายุนะครับ แต่ว่าก็ลุ้นต่อนะครับในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้นะครับ ถ้าดูจากภาพตรงนี้พายุนะครับกับหย่อมความกดอากาศต่ำขนาบซ้ายขวานะครับ หลังจากที่พายุตัวนี้ขึ้นฝั่งแล้วก็สลายตัวไปแล้วลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยก็จะกลับมามีกำลังแรงขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำให้ภาคอีสาน มีฝนเพิ่มขึ้นตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับทีนี้มาดูนะครับในช่วงเช้านี้นะครับพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนวันนี้ฝนเริ่มลดลงมากกว่าทุกวันนะครับเนื่องจาก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ถูกพายุที่อ่าวเบงกอลดูดไปนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับยังคงเป็นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากแล้วก็ แถวลำปางนะครับเชียงใหม่โซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแต่ว่ายังภาพรวมยังน้อยอยู่นะครับแล้วก็ ภาคอีสานยังคงต้องลุ้นในโซนอีสานตอนบนนะครับหนองคายอุดรธานีบึงกาฬโซนด้วยนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ โมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับช่วงเช้ายังไม่มีฝนเท่าไหร่นะครับ พอช่วงเริ่มสายๆนะครับที่ต้องเฝ้าระวังก็คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกอำเภอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอแม่เสรียงแม่ลาน้อย อำเภอขุนยวมนะครับอำเภอเมืองอำเภอปายนะครับมีโอกาสเกิดฝนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ เชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่ที่เป็นรอยต่อระหว่างเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้นะครับรวมทั้งจังหวัดตากนะครับท่าสองยาง แล้วก็อุตรดิตถ์มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยนะครับแล้วก็รวมทั้งน่านด้วยนะครับแล้วก็ประปรายแถวอีสาน ตอนบนนะครับที่เหลือภาคใต้กับภาคกลางยังไม่มีฝนนะครับวันนี้ ฝนลดลงวันหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีโอกาสตกอยู่นะครับในหลายพื้นที่ ไปดูช่วงสายขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ สายขึ้นมานี่คือในโซนนี้นะครับเริ่มละ หลังจากที่พายุเริ่มขึ้นฝั่งแล้วลมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะเริ่มม้วนกลับเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น วันนี้ถึงคิวของภาคเหนือจริงนะครับ ในส่วนของฝนนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากนะครับ ในช่วงสายๆมีโอกาสเจอฝนในวันนี้นะครับ ดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ โมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ส่วนอีสานฝนลดนะครับลดหนึ่งวันนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีมาต่อดูดูของฝั่งอเมริกาบ้างนะครับ ในส่วนของข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์ฝั่งอเมริกาก็ยังคงตรงกันนะครับ ก็คือแม่ฮ่องสอนนะครับ แม่ฮ่องสอนมีโอกาสเจอฝนตกหนักอำเภอเมืองอำเภอปายนะครับ ต้องเฝ้าระวังในส่วนของ ฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมมาเป็นเวลานานนะครับ รวมทั้งเชียงดาวเชียงใหม่ชัยปราการนะครับ และหลาย ๆอำเภอของเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ภาคเหนือเชียงรายพะเยาน่านนะครับ มีโอกาสเกิดฝนประปรายนะครับ รวมทั้งจังหวัดตากนะครับ นี่คือในส่วนของช่วง ประมาณ สิบนาฬิกาวันนี้นะครับ ช่วงสายๆนะครับ ซึ่งก็ เน้นในโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ซึ่งตรงกับโมเดลของเยอรมันนะครับ ภาคเหนือแล้วก็โซนอีสานนะครับ โซนอีสานก็ยังคงมีลุ้นฝนต่อได้นะครับ แต่เป็นอีสานตอนบนวันนี้นะครับ วันนี้อีสานภาพรวมฝนน้อยนะครับ รอลุ้นพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งฝนจะกลับมานะครับ แล้วก็จับตาดูหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยงวันนี้ ดูประมาณเที่ยงนะครับ พอเที่ยงนะฝนเริ่มเลื่อนตัวเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือวันนี้เตรียมรับในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ซึ่งก็ยังคงเป็นจังหวัดเดิมนะครับอำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอนแม่สะเรียงอำเภอปายอำเภอเชียงดาวเชียงใหม่นะครับ เชียงดาวสะเมิง แม่วงแม่แจ่มนะครับอมก๋อยโซนนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องได้นะครับ ในโซนทางด้านภาคเหนือเชียงดาวชัยปราการแล้วก็เชียงรายนะครับ เชียงราย พร้าวลำปาง เชียงรายลำพูนลำปางนะครับ รวมทั้งจังหวัดตากนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ตรงนี้โมเดลช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยงรวมทั้งกาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรีมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องได้นะครับ ในช่วงนี้ ก็ถือว่าเป็นฝนใน ที่มาพร้อมกับในส่วนของ พายุที่ขึ้นฝั่งบังคลาเทศไปแล้ว แล้วก็จะเห็นนะว่า พอพายุขึ้นฝั่งไปแล้วลมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มม้วนกลับเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งปกติแล้ว เขาจะโค้งไปกับพายุลูกนี้นะครับ แต่ตอนนี้เริ่มโค้งกลับมาแล้ว แล้วก็จับตาดูหย่อมความกดอากาศต่ำตรงนี้นะครับ ที่จะมาดูดเอาในส่วนของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรง เข้าปกคลุมประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอช่วงบ่ายนะครับมาแล้วนะครับ ชุดใหญ่นะครับ ช่วงบ่ายเฝ้าระวังด่วนนะครับ ดูแล้วกระจายตัวเข้ามามากขึ้นนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงใหม่ลำพูนลำปาง เชียงรายนะครับ พะเยาน่านแพร่ แล้วก็จังหวัดตากนะครับ จังหวัดตาก จังหวัด กำแพงเพชรนะครับตากกำแพงเพชรนครสวรรค์บางส่วน กาญจนบุรีนะครับอุทัยธานี กาญจนบุรีอุทัยธานีแล้วก็ราชบุรีนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ ในช่วงบ่ายก็เฝ้าระวังนะครับ น้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานนะครับ ไปดูช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาวันนี้นะครับ เดี๋ยวดู สิบสี่นาฬิกาก็ยังกระจายตัวดีดูตรงนี้เป็นข้อมูลจากโมเดลของฝั่งยุโรปนะครับดูฝั่งอเมริกาบ้างนะครับ ของอเมริกาก็ยังคงเป็นโซนทางด้านภาคเหนือฝั่งด้านบนนะครับแล้วก็ฝั่งตะวันตกนะครับเช่นเดียวกับของยุโรปนะครับ ของเยอรมัน ดูโมเดลฝั่งเยอรมันนะครับแบบจำลองพยากรณ์อากาศฝั่งเยอรมันนะครับก็ยังคงเป็นโซนนี้นะครับ โซนทางด้านภาคเหนือแล้วก็ด้านตะวันตกก็ให้ให้โมเดลตรงกันนะครับทั้งเยอรมันยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับ นี่คือโมเดลในส่วนของฝนนะครับแล้วก็ไปดู ไปดูช่วง สิบห้านาฬิกาวันนี้นะครับเดี๋ยวดูบ่ายๆวันนี้บ่ายฝนก็เริ่มเลื่อนเข้ามาข้างในมากขึ้นนะครับ พอช่วงเกือบหัวค่ำก็เลื่อนเข้ามาข้างในมาถึง นครสวรรค์นะครับมาถึงนครสวรรค์แล้วก็ กาญจนบุรีภาคกลางนะครับกาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับราชบุรีแล้วก็อาจจะมาถึงเพชรบุรีภาคใต้นะครับ กาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับแล้วก็ อุทัยธานี นครสวรรค์บางส่วนนะครับตาก กำแพงเพชรนะครับพิษณุโลกบางส่วนสุโขทัยบางส่วนพิจิตรบางส่วนนะครับ แล้วก็ อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์แพร่ น่าน อุตรดิตถ์แพร่น่านแล้วก็พะเยา แล้วก็ที่หนักต้องต่อเนื่องก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางนะครับ เฝ้าระวังในส่วนของฝนตกหนักนะครับอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานได้นะครับ ดูโมเดลของฝั่งอเมริกา ก็ให้น้ำหนักคล้ายๆกันนะครับก็คือเป็นโซนแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำพูนลำปางรวมทั้งจังหวัดตากนะครับ แล้วก็จะตรงกับของฝั่งเยอรมันเช่นเดียวกันนะครับ โมเดลตรงกันเลยนะครับภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับแล้วก็เริ่มเลื่อนเข้ามาข้างในมากขึ้นพอช่วงใกล้ๆในส่วนของ ใกล้ๆหัวค่ำนะครับ ฝนเริ่มเข้ามามากขึ้นไปดูช่วงหัวค่ำนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเริ่มเลื่อนตัวมาฝั่งตะวัน ออกมากขึ้นนะครับครอบคลุมหมดเลยนะครับ ครอบคลุมจังหวัดต่อไปนี้จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายนะครับเชียงราย พะเยาน่านแพร่ อุตรดิตถ์ จังหวัดตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลก นครสวรรค์นะครับนครสวรรค์พิจิตรเพชรบูรณ์ แล้วก็ชัยนาทพระนครศรีอยุธยานะครับ กาญจนบุรีแล้วก็อาจจะมาถึงชัยภูมินะครับรวมทั้งขอนแก่นแล้วก็หนองบัวลำพูในช่วงหัวค่ำนะครับ นี่คือโมเดลในช่วงหัวค่ำวันนี้ มีโอกาสเกิดในส่วนของฝนนะครับต่อเนื่อง เราไปดูช่วงค่ำนะครับ สิบเก้านาฬิกานะครับ สิบเก้านาฬิกาเป็นโซนทางด้านภาคเหนือนะครับ พิษณุโลก สุโขทัย แล้วก็ ตรงนี้นะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยา แพร่น่านนะครับอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับมีโอกาสเกิดฝนต่อเนื่องนะครับ ภาคใต้หัวค่ำนะครับที่มีลุ้นฝนก็มีสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังนะครับ จากโมเดลก็จะตกในช่วงหัวค่ำนะครับ ส่วนอีสานแถว อุดรธานีหนองคายขอนแก่นโคราชก็มีลุ้นประปรายแต่ว่าจากโมเดลแล้วไม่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 หนักเหมือนทุกวันนะครับ พอช่วงค่ำนะครับช่วงสามทุ่มวันนี้ ก็พิษณุโลกนะครับอุตรดิตถ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับลำพูนลำปางนะครับน่าน แล้วก็จนกระทั่งไปถึงในส่วนเที่ยงคืนนะครับ ก็ฝนก็เริ่มซาไปแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นพรุ่งนี้ต่อนะครับนี่คือเป็นข้อมูลโมเดลฝนในช่วงวันจันทร์นะครับคาดการณ์ สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้านะครับ มีฝนในโซนทางด้านภาคเหนือเป็นหลักนะครับภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในเช้านี้ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลาง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งยุโรปทางด้านอเมริกาทางด้านเยอรมันนะครับแล้วก็ ประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy ดอท คอม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ